ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งในนวัตกรรมยักษ์ใหญ่แห่งทศวรรษ จาก Airbus กับเครื่องบินโดยสารรุ่นใหม่ล่าสุด 2025 Airbus A480 ที่กำลังเป็นกระแสในวงการการบินระดับโลกเครื่องบินลำนี้ถือเป็นการพัฒนาไปอีกขั้นของรุ่น A380 ที่โด่งดังในอดีต โดย Airbus A480 มาพร้อมกับเทคโนโลยีสุดล้ำที่ผสมผสานความล้ำสมัยความปลอดภัย และความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวเริ่มจากดีไซน์ภายนอก Airbus A480 ใช้โครงสร้างอลลอยน้ำหนักเบารุ่นใหม่ ผิวลำตัวมีความโค้งมน และลู่ลมอย่างมาก ซึ่งช่วยลดแรงต้านอากาศได้ดีทำให้ประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่า 20%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนปีกทั้งสองข้างถูกออกแบบ ให้สามารถยืดหดได้ตามสภาพอากาศและความยาวของรันเวย์พร้อมระบบวิงเล็ตอัจฉริยะที่ปรับรูปทรงได้แบบอัตโนมัติ ช่วยให้เครื่องมีความมั่นคงสูงแม้บินในสภาพอากาศแปรปรวน เครื่องยนต์ของ Airbus A480 ใช้รุ่นล่าสุดจาก ROLLS-ROYCE ซึ่งเป็นรุ่นเทอร์โบแฟนแบบ Ultra EFFICIENT X8 โดยใช้เทคโนโลยีไฮบริดอิเล็กทริก ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและเสียงรบกวนได้ถึง 50%ทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และได้รับการรับรองจากหลายหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมทั่วโลก ด้วยกำลังขับเคลื่อนที่สูงกว่า 130,000 ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ 2 ตัวทำให้ Airbus A480 สามารถทำความเร็วในการบินเดินทางได้ถึง 1,050 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะบินไกลสุดที่ประมาณ 17,000 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการบินข้ามทวีปแบบไม่ต้องแวะพัก เมื่อเข้ามาภายในตัวเครื่องคุณจะพบกับการออกแบบที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และล้ำยุคอย่างแท้จริง Airbus A480 รองรับผู้โดยสารได้ถึง 950 คนในรูปแบบชั้นเดียว หรือราว 800 คนในแบบ 3 คลาส ได้แก่ Economy Business และ First Class โดยทุกที่นั่งจะมาพร้อมกับหน้าจอ 4K ขนาดใหญ่ ระบบความบันเทิงแบบ Immersive พร้อมเทคโนโลยีเสียงรอบทิศทาง และช่องชาร์จไฟทุกประเภทพื้นที่วางขากว้างขวางกว่ารุ่นก่อนเกือบ 15%พร้อมระบบปรับอากาศแบบอัจฉริยะที่สามารถตรวจวัดอุณหภูมิรายบุคคลและปรับได้อัตโนมัติ ในส่วนของห้องโดยสารชั้น First Class มีการออกแบบเป็นแบบมินิสวีทพร้อมเตียงนอนจริง ประตูปิดมิดชิด และห้องน้ำส่วนตัวรวม ถึงบริการผู้ช่วยส่วนตัวเสมือนจริง ด้วย AI ที่คอยดูแลตลอดการเดินทางส่วนห้องโดยสารชั้น Business ก็ไม่แพ้กันมีเก้าอี้ที่สามารถปรับเป็นเตียงได้เต็มรูปแบบพื้นที่ส่วนตัวกว้างขวาง พร้อมโต๊ะทำงานที่ซ่อนได้ และระบบควบคุมการใช้งานทั้งหมดผ่าน จอสัมผัสและสำหรับชั้น Economy ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้สะดวกสบายกว่าที่เคย ทั้งในแง่ของเบาะนั่งความบันเทิง และพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพิ่มขึ้น 25%จากรุ่นก่อน ในด้านความปลอดภัย Airbus A480 ติดตั้งระบบ AI Pilot Assist ที่สามารถช่วยนักบินตัดสินใจในสถานการณ์ฉุกเฉิน ตรวจจับพายุหรือการเปลี่ยนแปลงของอากาศได้แบบเรียลไทม์พร้อมระบบตรวจสอบตัวเครื่องตลอดเวลา 24 ชั่วโมงผ่านศูนย์ควบคุมของ Airbus และยังมีระบบปล่อยควันไฟอัตโนมัติ ในกรณีเกิดไฟไหม้หรือความร้อนผิดปกติในส่วนสัมภาระ ในส่วนของราคานั้น Airbus A480 เปิดตัวที่ราคาประมาณ 420 ล้านเหรียญสหรัฐ ต่อหนึ่งลำ หรือประมาณ 15,000 ล้านบาทไทย ซึ่งราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับศักยภาพความจุเทคโนโลยี และความปลอดภัยที่มอบให้นอกจากนี้แอร์ไลน์หลายเจ้าระดับโลกทั้ง Emirates Qatar Airways Lufthansa และสิงคโปร์แอร์ไลน์ก็ได้จองล็อตแรกไปเรียบร้อยแล้ว และคาดว่าจะมีการให้บริการเชิงพาณิชย์อย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี 2025 นี้ หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในเทคโนโลยีการบิน หรือกำลังติดตามความ